ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู ว่าที่สวนผมเนี่ยที่ปลูกต้นไม้ไปเป็นหมื่นกว่าต้นนี่นะครับ แล้วก็ ยุคสมัยที่ปลูกปี แรกๆเนาะผมปลูกไปประมาณสัก 6,000 ต้นเนี่ย ผมใช้วิธีการใดในการรดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วก็ วางผังเรื่องระบบน้ำ อย่างไรเนาะถึงสามารถ ดูแลต้นไม้เนี่ย เพียงแค่แรงงานผมคนเดียวนะครับ ในการรดน้ำต้นไม้เนาะในการเริ่มต้นตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูนี่ก่อน <coughs> นี่วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ <laughs> ที่เริ่มรดน้ำต้นไม้นะครับยังเป็นกิจจลักษณะเนาะ <coughs> มันก็ยังมี ต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับ ที่ปลูกเสริมไปในปีนี้นะครับ ก็รดน้ำเขาหน่อย ไอ้พวกที่ปลูกไป 2-3 ปีแล้วหรือว่าพวกที่โตไป 6-7 ปีก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเรื่องระบบน้ำนะครับ ผมจะใช้ท่อตัวนี้นะครับ ท่อนิ้วครึ่งนะครับ วางกระจายไปทั่วทั้งสวนนะครับ ก็แบ่งโซนนั่นแหละจัดเป็นล็อกนะครับ แบ่งเป็นโซนแล้วก็วางท่อเมนตัวนี้มา ตั้งเครื่องสูบน้ำเนาะ ไว้บ่อกลางสวนนะครับ แล้วก็ ผมจะทำวาล์วอย่างนี้นะครับ เป็นก๊อก วาล์วน้ำเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ห่างกันทุกๆประมาณสัก ทุกๆ16 เมตรนะครับ หรือว่าท่อ4ท่อนเนาะ ท่อมันยาวสัก4เมตรนะครับท่อนหนึ่ง ทุกๆ16 เมตรก็จะมีวาล์วน้ำ แล้วก็ใช้สายยางตัวนี้นะครับไซส์ประมาณนี้แหละไซส์เท่าไหร่ก็ไม่รู้2นิ้วมั้ง ไซส์ประมาณนี้ สายยางเนี่ยม้วนหนึ่งมันจะยาว100 เมตรนะครับ ผมจะตัดประมาณสัก35 เมตรนะครับ ถ้าเราลากสายยางเป็น100 เมตรเลยเนี่ย มันจะหนักมาก แล้วก็น้ำจะออกค่อยนะครับ เราใช้แค่30 เมตรเนี่ย30 กว่าเมตรไปก่อน น้ำจะไหลแรงมากเลยพอหมด30 เมตรก็ต่ออีก สายยางอีกท่อนหนึ่งนะครับ วิธีต่อผมก็ใช้อย่างนี้นะ ลองให้มาดู ใช้ท่อ PVC นี่แหละ ท่อ PVC นะครับ เสียบต่อกันไปเป็นระยะระยะนะครับ <coughs> อย่างของผมนะครับ ฝั่งนี้เนี่ย มันก็ยาว จุดนี้น่าจะยาวสัก 60 เมตรนะครับ ก็สายยางแค่ 2 ท่อนก็โอเค รดน้ำต้นไม้ได้ ละแวกนี้เลยนะครับ เวิ้งนี้ทั้งเวิ้งนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะวางไปเหมือนกัน วางท่อไปเหมือนกันนะครับ <coughs> วันวันหนึ่งนะครับก็อย่างของผมนี่ก็จะมารดน้ำเนาะสมัยก่อนเนี่ยผมปลูกปีแรกเนี่ย 6,000 ต้นเนี่ยนะครับ ก็จะรดน้ำตอนเย็นๆนะครับ ก็ใช้วิธีรดนี่แหละลากสายยางไปเรื่อยๆแล้ว ก็จะมีการทำอย่างนี้ด้วยนะครับ ห่มดินนะครับก็คือเอาสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีเศษหญ้าอย่างนี้เนาะ หญ้ากับใบไม้มันไม่เยอะก็ใช้ฟางนะครับ ใช้ฟางมาคุมโคลนต้นไม้ คุมเง่าเขา <coughs> พอเรารดน้ำไปนะครับมันก็จะอยู่ได้เป็นเดือนนะครับมันจะเก็บกักความชื้นเนาะ แต่ว่าที่สวนผมนี้นะครับก็ รดเฉพาะปีแรกนะต้นไม้ ให้ผ่านแล้งแรกไปได้ส่วนแล้งที่2นี่ปล่อยตามธรรมชาตินะครับแต่ว่างานรดน้ำต้นไม้ก็7 ปีแล้วก็ยังต้องรดอยู่นะครับเพราะว่าเนี่ย ปลูกเสริมเข้าไปใหม่นะครับตรงไหนมันห่าง หรือว่าได้ไม้ที่ควรจะปลูกก็เอามาเสริมเข้าไปเรื่อยนะครับ และทีนี้เนี่ย จำเป็นต้องรด ทุกต้นไหมต้นไม้ เดี๋ยวผมจะอธิบายข้อนี้ให้ฟังด้วยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าในธรรมชาตินะครับ ในธรรมชาติก็ไม่มีใครไปรดน้ำต้นไม้ให้มันเนาะ มันก็ยังเติบโตได้มันก็เป็นต้นไม้เป็นป่าได้ และทีนี้เนี่ยเวลาเรามาปลูกนะครับบางพื้นที่อาจจะเป็นพื้นที่โล่งๆดินอาจจะยังไม่มีหญ้าปกคลุมอย่างนี้เนาะยังไม่มีไม้ใหญ่เหมือนในป่าเมล็ดไม้ที่มันงอกในป่ามันก็อาจจะมีร่มเงาของไม้ใหญ่บังแสงให้มันด้วยมันก็จะ รอดตายได้ง่ายเนาะแม้ไม่ได้ไปรดน้ำนะครับ ใบไม้ที่ปกคลุมมันหรือว่าต้นหญ้าที่เก็บกักความชื้นเนาะ ก็จะทำให้ต้นไม้ในธรรมชาติรอดตายได้ง่ายแต่ในเมื่อเรามาปลูกนะครับบางพื้นที่ โล่งๆเลยหญ้าไม่แทบไม่มีเหมือนของผมเนี่ยแรกๆอ่ะแทบไม่มีหญ้าสักเส้นนะครับต้องใช้ฟางเนาะ ก็ มีความจำเป็น ที่จะต้องรดน้ำในแล้งแรกนะครับแต่ ไม่เสมอไปนะครับถ้าไม้บางชนิดนะครับเราปลูกตั้งแต่ต้นฝนเลยเนี่ย แล้วมีการคุมโคนให้เขาดีแล้วก็ปีไหนฝนดีหน่อยเนี่ยไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็รอดตายนะครับแต่บางชนิดมันก็ไม่รอดเนาะ บางชนิดก็จำเป็นต้องรดอยู่ แต่ถ้าในบางพื้นถิ่นนะครับอย่างโซนปักใต้อย่างเงี้ยโซนภาคตะวันออกนะครับถ้าฝนดีเนี่ยโอ้อย่างนั้นก็ไม่ลำบากสักเท่าไหร่อาจจะแทบไม่ต้องรดน้ำเลยก็จะรอดได้สบายนะครับอย่างโซนอีสานบ้านผมเนี่ยโอ้โหสุดๆเลยหน้าแล้งเนาะ อย่างปีนี้นะครับแล้งมาตั้งแต่ แล้งมาตั้งแต่ตุลาเลยนะครับ ตุลานี้ไม่มีฝนแล้วนะครับ ฝนรอบสุดท้ายนี่ตุลานี่แค่ปรอยๆนะครับ ไม่มีฝนจริงๆมา ฝนไม่ตกเลยแหละไม่แรงเลย นี่แค่ปรอยๆเนาะ แต่ว่าดูนะครับ พอเราคุมโคนต้นไม้ อันนี้ก็ปลูกปีนี้นะครับ ต้นคำมอกหลวงเนาะ พอเราใช้หญ้าเศษหญ้าเศษอะไรคลุมให้เขาเนี่ย เขายังเขียวสดชื่นอยู่เลยนะครับ แต่ก็มีเริ่มเหี่ยวๆ อย่างพยุงต้นนี้เขาก็สลัดใบนะครับ สลัดใบแล้ว เขาก็เอาตัวรอดเขาเหมือนกัน ต้นสักก็มีเหี่ยวๆนิดหน่อย ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ใครที่รดน้ำต้นไม้ ถ้าปลูกน้อยๆก็พอจะหิ้ว ถังน้ำหิ้วอะไรไปรดน้ำได้เหมือนกันแหละ แรกๆผมก็ใช้ถังน้ำนะครับ ถังน้ำ10 ลิตรเนาะ พ่วงกับรถเข็นนะครับ แต่ว่า มันปลูกเยอะเกินไป มันปลูกเยอะอะ <coughs> มันก็รดน้ำไม่ไหวนะครับ มันเป็นงานหนักเกินไป สุดท้ายก็ต้องได้วางระบบน้ำนะครับ ก็วางแบบของผมเนี่ยก็ ถึงจะต้องลำบากมาลากสายยางรดน้ำอยู่เนี่ย แต่ว่ามันก็ใช้ทุนไม่เยอะนะครับเนี่ย หมดค่าท่อไปประมาณสัก น่าจะไม่ถึง 20,000 นะครับ หมดค่าท่อไปเนี่ยวาง พื้นที่ประมาณ 50 ไร่นะครับ วางเป็นโซนเป็นโซนไปเนี่ยหมดค่าท่อแค่ประมาณนั้นเอง แล้วก็หมดสายยางเนี่ยแค่ ตั้งแต่รดน้ำมา 7 ปีนะครับ หมดสายยางไปแค่ 2 ม้วนนะครับ สายยางก็น่าจะม้วนละ 1,300 ประมาณนั้นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดูว่าเนี่ย ต้นไม้เป็นหมื่นต้นเนาะปลูกแรกๆเนี่ย 6,000 ต้นเนี่ยก็ดูแลคนเดียวได้นะครับ ถ้าเราวาง ระบบเรื่องรดน้ำต้นไม้ไว้พร้อมเนี่ย <coughs> เดี๋ยวขอตัวไปรดน้ำต้นไม้ก่อน ต่อก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ คลิปนี้